สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ อันนี้ก็ติดตั้งแต่เสร็จแล้วครับ เหลือขึ้นถังลมนะครับ อันนี้โครงหลังคาครับ ตัวนี้เป็นโซลินอยด์ กล่องไม้ขีดทั้งหมดครับ วันนี้มีงานวิ่งดินครับ งานทอยปากบ่อ ไม่ไปครับ มันจะปากบ่อก็ไม่ปากบ่อครับ ไม่ถึง 100 เที่ยวครับ แต่ว่าดินนี่ไม่ต้องสืบพี่น้อง หนืดสุดยอด เราจะระบีกันสักหน่อย ก็เลยแต่งรถดำให้ลูกพี่ครับ เดี๋ยวลูกพี่ไม่อยากขับ บางทีมันหนืดวิ่งถูกด้วย ไม่อยากวิ่งครับ จอดครับ ให้ทีมงานเขาวิ่งไปครับ มันมีอยู่สามคันครับ วิ่งมันก็ต้องรอคิวกันเหมือนเดิมครับ บางทีเราก็จอดคนละครึ่งวันครับ ครึ่งวันวิ่งครึ่งวันจอด ก็ใครอยากไปเช็ครถก็เช็คครับ บางทีมก็ 10 เที่ยวจอด 10 เที่ยวจอด บางทีมันไม่ได้อะไรนะครับ บางคนอยากไปปะยาง อยากไปเชื่อมไปอะไรก็ไม่ได้ครับ อันนี้เราต้องแบ่งคนละครึ่งวันครับ บางทีก็ชุดละ 50 อย่างเงี้ย ชุดละ 50 เที่ยวก็จอด ใส่แก๊ปอยู่ครับ ใส่แก๊ปหน้าอยู่ บังฝุ่นกับมือแรกครับ เงาเลย ถังพรีเมียมครับ กาวด้วยนะครับ ใบละ 15,000 นะครับ บ่แม่นถูกๆ นะครับเนี่ย พร้อมขาครับ ขาจับเหล็ก ผมก็ไม่ค่อยชอบนะ บังฝุ่นอย่างนี้ ถ้าลูกพี่เขาชอบก็จัดให้เขาไปครับ ผมไม่ชอบ ผมว่ามันยื่น มันน่าเกลียดครับ มันเข้ายาก ออกยากเลย ตามซอกตามซอย ครึ่งหมื่นนะครับนี่ แค่นี้นะครับ ครึ่งหมื่น อันนี้จัดแก๊ปครับ จัดแก๊ปหน้าแล้ว ใส่แก๊ปหน้าครับ ของช่างแจ็คแก๊ปซิ่งนะครับ ไปเอาถึงที่เลยครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นไฟทั้งหมดครับ ตัวดาวก็มีไฟนะ รถไม่สวยครับ แต่เราเน้นแรงครับ 8E ก็สุดแล้วครับ สุดในบรรดาตระกูลหกล้อ เป็นมิลเลอร์นะครับ เป็นมิลเลอร์แท้ครับ เรทมิลเลอร์ก็เลยแพงเกือบหมื่นครับ ตอนนี้น่าจะหมื่นแล้วมั้งครับ เรทขึ้น ข้อดีก็คือว่าแก๊ปมันก็เหมือนทำหน้าที่เหมือนแก๊ปแหละครับ เหมือนหมวกแก๊ป ก็บังแดดนะครับ บังแดด กระจกหน้านี่ไม่ร้อนนะครับ ก็ช่วยแอร์ได้เยอะนะครับ คือเหมือนว่ามันมีแก๊ปยื่นครับ บังแดดบังอะไรครับ แต่มันก็อาจจะต้านลมบ้างนิดหน่อย แต่ว่ากระจกไม่ร้อน หน้ารถไม่ร้อนนะครับ ถ้าแอร์เย็นก็อยู่ได้สบายครับ อันนี้เราแบบไม่ตัดครับ เราจะไม่ตัดแก๊ปครับ เราใส่ริมแบบไม่ตัด เราถอดตัวขาจับกระจกออก อันนี้ก็ถอดออกครับ เอาตัวขาจับกระจกหนีบครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะไม่เจาะครับ เราจะไม่ผ่า เราจะไม่ผ่าครับ ช่างเขาบอกสูตรอยู่ครับ เขาบอกถ้าผ่ามันขี้เหร่ครับ หลายอู่ที่เขาผ่าครับ เขาผ่าเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาไอ้ขายึดนะข้ามมาครับ มันไม่สวยครับ เหมือนตัวนั้นนะครับ เจาะสี่เหลี่ยมขี้เหร่ครับ แล้วก็ผ่าบากตรงนั้นใช่ไหมครับ บากหลบขาจับกระจก แล้วก็ไปเลยเป็นอ่อนไปเลยครับ เป็นอ่อนไป ก็เลยเอาอย่างนี้ครับ อันนี้เขาเล่นลายนะครับนี่ ก็จะเป็นไฟครับ ต่อ ไฟช็อตทั้งคันยังไม่ได้ต่อเลยครับนี่ หยุดก่อนครับ วิ่งวิ่งไปเดี๋ยวตอนบ่ายเขาไปวิ่งครับ ถ้าเขายังไม่เสร็จก็ค่อยไปวิ่งครับ สลับกัน บางทีมถ้าไม่อยู่ก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ อันนี้เด็กเส้นครับ เด็กเส้น รถลูกเถ้าแก่ครับ เส้นครับ เราแบ่งกันครับ คนละเท่าๆกัน ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเส้นนะครับ ยาว ยาวเลยตรงนี้ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแยกดวงครับ อันส่องไปส่องมา อันคนขับเหลื่อมตาครับ ตรงนี้ครับ เหลื่อมตานะครับ ไฟมันส่องแล้วมันสะท้อนขึ้นบน ฝืดๆ ครับปีนี้ รถร่วมเราเพิ่มอีกสองคัน เป็นหก ตอนนี้เป็นหกคันครับ เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้อง รถดำยิ่งได้น้อยครับ แล้วก็วิ่งไกลกว่าเดิม น้ำมันแพงกว่าเดิม ค่าถูกถูกกว่าเดิมครับ เอาแพงกว่าไม่ได้ครับ เอาแพงกว่าเขาบ่จ้างครับ ฝากระจกก็สั่งใหม่ เฮ็ดหาไปแล้วพี่น้อง ตัวนั้นว่าจะรอปลุกเสกครับ ใครมีปั๊มโซล่าครับ จะดีนะครับ บริจาคหน่อยครับ เสียดายเทอร์โบครับ เดี๋ยวรอติดตั้งก่อนครับ ขากระจกใส่โคตรยากเลยพี่น้อง เอ้า ใส่ผิดตัวนี้ แต่ว่าแต่ใด โอ้ย เอา เดี๋ยวเสร็จแล้วจะต่อไฟให้ดูครับ เจอกันครับ สบายดี